ที่นี่จะมีกระเทียมหอมแดง หอมหัวใหญ่ มีเป็นไล่ล้านนะครับ เยอะด้วยนะครับ เขาเปิดพัดลมใหญ่ๆไว้นะ ดูนะ กระเทียมเยอะนะครับ สวยด้วย มีหัวหอม210 บาทนะมีร้านนี้ มีเยอะนะครับมีหลายคนขาย ทุกคนดูนะวันนี้ผมทำ หอมหัวใจนะ ทีนี้คิดรู้ไหมตัวไหน170 160 120แล้วก็เมื่อวานผมซื้อจากแมคโครนะ120 บาท
สิบ
อ๋ออันนั้นของออสเตรเลีย 190 เนาะ
อ่าค่ะอันนี้
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
จีนค่ะหอมใหญ่จีน
อ๋อหอมใหญ่จีน
ใช่
ร้อยตัวไหน
180
180อ๋อ
ออสเตรเลีย190
โอเค
นี่ร้อยใหญ่อันนี้คือหอมใหญ่ไทยเนี่ย120 130 จ้า
อ๋อหอมใหญ่ไทยลอยผมที่นี่ไม่เข้าใจ
อันนี้หอมใหญ่จีน
อ๋อจีนอันไหนดีกว่า
แล้วแต่คนใช้
อ๋อเราแต่คนไทยชอบอันไหนเนาะอ๋อฮะ
ใช่ แต่คนใช้ มันคนละแบบกันนะ
คนละแบบเนาะเอาอันนี้เป็นฟุ้งๆอะไรเนาะครับ
เนี่ย ฮะ พริกป่น
เป็นฟุ้งฟิกฟน
พริกป่น
อ่าฮะ
เห็นไหมแตกต่างสีกัน
ใช่ครับ แต่
อ่ะ
อ๋อเป็ดน้อยเป็ดกลางเป็ดมากอันนั้นให้ตัวไหนเนาะเป็นตุ้งหรือเป็นกิโล
มากใช่ ถ้าเป็นกิโลมันก็จะแพงขึ้นหน่อยนึงแต่ถ้าซื้อ10
อ่า
โลขึ้นไปมันก็ถูก
ประมาณโลละเท่าไหร่เนาะ
โลแพงอย่างเผ็ดมากๆเลยเคย120 1 กิโล
120โลละอ่าฮะ
โลละ 120 ใช่
โอเค อันนี้ร้านนี้ให้กิโลละ120 บาทนะคนไหนสนใจก็แวะมาที่นี่ซื้อก็ได้นะครับ
เผ็ดมาก
พูดจาดีด้วยนะครับ ครับ ดูมีทุกอย่างนะมีเป็กสุดเป็นแห้งๆก็มีแล้วก็เป็น
ๆห้าโล
พวก
อ่า
อ๋ออันนี้นี่ตัวเลย
อันนี้ถุงละ5 โลพริกจินดาค่ะสวย
อ๋ออันนี้นี่โลละ
ราคา450ต่อหนึ่งต่อ5 โล
ต่อ5 โลอันนี้ตกกิโลละตัวไหนเนาะ
แต่ถ้าซื้อเป็น ถ้าเป็น10 โลแบบนู้น
ครับ
เป็นกระสอบ10 โล
ครับ
870ค่ะ
เป็ดเลยนะอันนี้ตกกิโลละตัวไหนเนาะครับ
อ่า87 บาท
87
ใช่
อ๋อฮะ
870แต่ถ้าแบ่งมา5 โลทันที450จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง
450 อ่ะอันนั้นกิโลละตกตัวไหนเนาะครับ
อ่า450นี่5 โล
ครับ
ตกเท่าไหร่นะ450โล90
90 บาท
ใช่
เป็กด้วยเนาะเป็ดเป็ดเนาะ
ใช่เผ็ดมาก ใช่ค่ะ
โอเค ถ้าคนไหนสนใจก็มาที่นี่เลยนะครับ คือว่า
อันนี้ขอนำเข้าเองนะคะใช่เจ้าของเป็นอินเดียด้วยค่ะ
นำเข้าอ๋อ อ๋อคนอินเดียด้วยก็ไม่ใช่คนอินเดียนะ <laughs> คือว่าบ้านคนก็แค่
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เออคล้ายๆกันนะเขาบอกว่าเป็นคนอินเดียไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็มาที่นี่เลยนะครับพูดจาดีด้วยนะครับ แนะนำ มีหลายร้านนะครับ อันนี้เป็นอีกซอยหนึ่งนะครับ ที่นี่ก็มีกระเทียมมีหอมแดงหอมหัวใหญ่ แล้วก็ฝั่งนี้ที่มี มะนาวด้วยนะครับ ดูนะ2 อาทิตย์ก่อนผมซื้อมะนาวลูกใหญ่ขนาดนี้นะ ลูกละ100น้ำดีด้วยนะครับ วันนี้เท่าไหร่800 500 400 450แต่ตอนนั้นนะคุณซื้อเยอะ แล้วก็บีบน้ำออกใส่ขวดเป็นทำเป็นผลิตเนาะ กำไรดีมากนะครับ วันนี้เท่าไหร่ วันนี้ก็450 950 500มีหลายสายพันธุ์หลาย แบบนะครับ ดูนะครับร้านนี้ก็มีมันกันนะครับ ก็ต้องเวลาซื้อนะ คือว่าต้องดู สายพันธุ์อะไรและก็ราคาอะไร คือว่า เดี๋ยวตามที่นี่นะที่นี่คือว่าหอมเท่าไหร่เนาะลูกละ อันนี้ลูกละเท่าไหร่ครับ ทีนี้เขาไม่หวังนะ3-4รถตามแล้วไม่รู้ร้านนี้ บ้านคุณก็คือว่าไม่สนใจลูกค้าด้วยนะครับ คือว่าเราซื้อจริงๆด้วยเราแต่เก็บด้วย แล้วก็ซื้อจริงๆด้วยนะครับ เราไม่ได้ทำเฉยๆ คือว่าทำที่สุด4-5ลูกผมซื้อทุกอาทิตย์ ทีนี้จะมีน้ำมะนาวนะครับ ดูนะ110ก็มี120 140เป็นยี่ห้ออันนี้นะครับ เวลาออกจากตลาดนะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ มี ทุกอย่างนะ มีกระเทียมมีหอมแดง มีหอมหัวใหญ่ มีพริก มีทุกแบบนะครับ น้อง กระเทียมอันนี้ให้ยังไงครับ กระเทียมอันที่ปอกแล้ว เท่าไหร่เนาะ น้อง กระเทียมปอกแล้วเท่าไหร่เนาะครับ
โลอะพี่ อันนี้โลมันเป็น10 โลนะพี่
อ๋อ
150ไอ้850 10 โล
10โลแบ่งไม่ได้ให้เนาะไม่ได้ให้
ไม่แบ่งไข่
อ๋อ
อันนี้มี
อ๋อมีปอกแล้วมีเนาะอ๋อครับ
อันนี้ได้ตามสบายอันนี้ไข่คนขายได้ด้วย
อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อนี่ก็เป็นมี สวัสดีครับ สวัสดีครับ กิโลละ85ใช่ไหมครับ85น้องเวลาผมพูดน้องเข้าใจเนาะ เข้าใจเนาะ อ๋อครับ คือกระเทียม40 บาทนะมัดใหญ่นะถูกมากครับ